หางานปั๊มแต้มในเดดบายได้แหละ
อ๋อ ก็หามาก็ได้ถ้าเป็นช่วงวันศุกร์วันเสาร์อะพี่เล่นได้โอ้โหอยู่กับพี่นะอยู่กับพี่นะ Doctor พี่แตกว่ะพี่จุกไม่ได้ Doctor เอาตรงๆเลยจุกไม่ได้พี่แตกพี่แตกโดนแล้วทีนึง
ช็อตอย่างเดียวเลยนะ
ลากมากลาง map นะ ออกได้ออกนะบอกไว้ก่อน พับไม้ไปเสร็จพับไม้สองแผ่นแล้ว อยู่บ้านเล็กแล้วอยู่บ้านเล็กแล้วมีคนอยู่บ้านเล็กปะเนี่ยไม่มีหรอก
คือเพื่อนมันปั่นระเบิดแล้วมันก็ไปอ่ะ
มาบ้านเล็กไปแล้ว
เข้าใจแล้ว คิวแม็กดูนะ
โอเคโอเค มันไปเอาคนปั่นไฟอ่ะ <coughs> พับไม้ไปสามแผ่น บ้านเล็กแผ่นหนึ่ง ใต้โรงเรียนแผ่นหนึ่งแล้วก็กลางแมปแผ่นหนึ่ง มันหลุดเพื่อนนะอ้าวเอ้าเพื่อนเดินให้มันไปเดินไปให้มันตี ฮัลโหลงง ตรงนี้ไม่ไหววะ รอดสี่ไม่ได้เลยยากมากไม่ไหวไม่ไหว <coughs> พี่ไม่มีบอลโล่นะแต่พี่อยู่ใกล้เครื่องมาก ผีอยู่ ผีอันติผีอันติอันติเรียบร้อย ว่ามันผีแคมป์จังวะ พี่ช่วยเพื่อนละไม่มีบอลโล่แล้วเพื่อนไปไป โก้ ไปเพื่อนไปเพื่อนไม่มีบอลโล่ผีกลับผีกลับเดี๋ยวพี่ลากไปบ้านใหญ่ ตามใครตามพี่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  ปั่นได้ปั่นเลย พี่ลากไม่นานนะตัวเนี้ย
skill ย้อนกลับ
เอ้า สวัสดีเพื่อนหลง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  หลง หลงนะหลงนะแจ้งกันนะหลงนะหลงนะมันงงมันงงมันหลอกตัวเองมัน moonwalk ช็อตเว้ยมันหลอกตัวเองเว้ย ตามคอเด็ดตามคอเด็ด โอ้คอเด็ดรอพับไม้อย่างงี้เอ้ยที่จริงมันต้องพับเลยนะตัวเนี้ย มันช็อตตลอดเลย
อืมทำก็ได้ไม่อะไร
อยู่กับคอเด็ดอยู่บ้านเล็กแล้วแล้วบ้านเล็กพี่เปมาแล้วด้วยเรียบร้อย
น่าจะโดนทีหนึ่ง
เอ้าทำไมไม่เจอคนนู้นน่ะไม่ที่คอเด็ดคอเด็ดวิ่งอยู่
อืมไม่รู้
พี่ไปโทเทมไม่ต้องหาไหม เกลียดว่ะปั่นแม่งเลยเกลียดหาวะเอาตรงๆเลย
เขาไม่ค่อยกระทืบไม้นะ
มาเดี๋ยวพี่เทรดนะพี่ไปโดนแขวนแทนมันเลย มันไม่ได้แคมป์หรอกแต่มันวิ่งวิ่งไปวิ่งกลับอยู่
มาโซน
ไม่มี borrow นะพี่ยังเน้นพี่ไม่มี borrow นะเมื่อกี้ไม่ค่อยกล้ายกเพื่อนว่ะไม่ borrow
ยกไปเถอะ เขาไม่ว่าละ
มันโซนน่ะมันเจอพี่ว่ะ ใช่ไหมไม่เจอไม่เจอไม่เจอเดี๋ยวพี่ยกเลย ยกแล้วยกแล้วเพื่อนไปเพื่อนไปเพื่อนไปไปดิรอเหี้ยอะไรอ่ะตีกูตีกูตีกูเออตามกูไหมตามไหมตามไหมเอาไงโอ้ไม่ตามพี่ล้มแทนมันเลยนะ
ได้พี่ แล้วแต่พี่
มันไม่เอากู <laughs> มันไม่เอากูจริง ล้มแทนเลยเฮ้ยมันหลุดเพื่อนมันหลุดเพื่อนเจอกูละมา เจ็บอยู่พี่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 
กำลัง
สตัน1,000ล่ะ อ๋ออันติใส่กูแล้ว อยู่พี่อยู่พี่ยังอยู่ยังอยู่
เฮ้ยมันช็อตอย่างเดียวเลยไม่ค่อยตีเลยนะ
เออสวย
ไม่น่าหาเลยนะเหลือเครื่องเดียวแล้ว
ที่จริงถ้าปั่นคือเสร็จแล้วนะพี่จุกยาวจัดเลย
ใช่
เออโนวันปะล่ะโนวันไม่รู้นะ ไม่รู้โนหรือเปล่ามันเดินไม่ค่อยเร็วอ่ะพี่ไม่ค่อยมั่นใจ เปิดได้เปิดเลย
เขาเปิดบ้านสองชั้น
โอเคโอเคโอเค ผีหลุดจากพี่เหรอไม่หลุดไม่หลุดยังอยู่ยังอยู่ไม่หลุดไม่หลุด
หนูอยู่กับเจน
อยู่กับพี่อยู่กับพี่ยาวๆยาวๆแต่พี่ออกไม่ได้วะไม่มีไม้ละ
พี่อยู่ไหน
ไปเจอประตูเจอประตูแต่ไปไม่ได้ไปไม่ได้ เจอประตูแต่ไปไม่ได้ อยู่บ้านสองชั้นบ้านสองชั้นที่มีข้างล่าง ไปได้อยู่นั้น
เดี๋ยวหนูช่วย
โอ้ยย่าอยู่หน้าประตูเลยโหลประตูที่99ไว้อะ99ป่ะไม่รู้หน้าประตู พี่คานออกก่อน ไม่เท่าไหร่นี่หว่าแต่ไม้พับไปเยอะหน่อยนะพับเยอะจัดเลย
พี่มันต้องมีคนช่วยพี่
มีแต่พี่ยังครบไม่เสร็จเหลือเยอะเลย
พี่จ๋า
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ไป
มาอย่าไปบล็อก อยู่ไหน ไหนวะไม่เห็นเออไปโอ้กูบล็อกได้ไหมเนี่ยกูมีตายยากกูไป อ้าวแล้วกูล่ะกูแตกตายยากกูกดแล้วด้วยกดเมื่อกี้จังหวะเดียวกันเลย พี่เป็นแทงหลังนะมันไม่มีโนวันยกได้เลยอ่ะมินไปยกอ่ะมีบอลโล่ใช่ป่ะยกเลยยกเลยยกเลย โอ้ต้องฮิวก่อนโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่ไหวออกเลยนะถ้าไม่ไหวออกไม่ไหวออกไม่ไหวออกมีคนรอช่วยอยู่แต่มันจะช่วยได้หรือเปล่า
ก็ไม่
อุ้ยมีแทงหลังสวยแทงหลังเพื่อน กูคานออกมันจะให้กูแทงหลังไหมให้กูแทงหลังไหมเออ
อ่ะ
สวย รอดครับ
อย่างลุ้นเลยครับ
เอาไง
<laughs>
เอาไงกูเออ โอ้โหจุกได้ว่ะ จุกได้เฉยเลย
ก็เจน โต้ค่ะ อุ้ยหายแล้วเจ๊
ไม่กินนึกว่าผีไม่เอาเว้ยไปยืนกวักมือให้ เดี๋ยวผีหาว่าบูลลี่มันอีกอะกวักมือแล้วย่อให้ด้วย
เอ็นเขาไม่มีไหมอ่ะ พอเด็ด ดิสโน ดิสโนหรือเปล่า